วิญญาณตามติด ย้อนไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ฝ้ายเป็นลูกคนเดียวและอยู่กับครอบครัวที่ต่างจังหวัด ตอนเล็กๆ ฝ้ายมีอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น คือมีผีเข้าอยู่เป็นประจำ อาการคืออยู่ดีๆก็จะวูบไป ขนลุกไปทั้งตัว แล้วเหมือนมีคนมายืนลูบหลัง ก่อนหมดสติแล้วจำอะไรไม่ค่อยได้ พอเล่าให้แม่ฟัง แม่บอกไม่เชื่อ หาว่าพูดไปเรื่อยเปื่อย พักหลัง อาการฝ้ายหนักขึ้น เดินไปที่ระเบียง กลางถนน บางครั้งก็ร้องไห้คนเดียว และทำไปแบบไม่รู้สึกตัวเลย จนมีคนมาดึงไว้ทันตลอด จนแม่เริ่มเชื่อ แม่พาไปหาคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน ไปทำพิธีปัดรังควาน เอาสายสิญจน์มาพัน สวดคาถา พรมน้ำมนต์ใส่ แรกๆก็ดีขึ้น สักพักก็เป็นอีก วนๆอยู่แบบนี้เป็นปี จนวันหนึ่ง ฝ้ายไปเล่นบ้านเพื่อนที่ห่างจากหมู่บ้านออกไป กับเพื่อนแค่2คน ไม่มีผู้ใหญ่ไปด้วย ฝ้ายไปเจอกับลุงของเพื่อน ที่เป็นคนมีคาถา มีของ แกจ้องฝ้ายแล้วเรียกไปหาแล้วถามว่า รู้ตัวหรือเปล่า ว่ามีวิญญาณตามติดอยู่ แล้วบอกว่าให้แม่ไปทำบุญด้วยนะ เขาแค้นที่หนูได้เกิด แต่เขาไม่ได้เกิด เป็นเด็กผู้ชาย เขาจะเอาหนูไปอยู่ด้วย ฝ้ายรีบวิ่งกลับบ้านไปถามแม่ แม่ หนูมีพี่ชายใช่ไหม แม่ทำอะไรกับพี่เขาใช่ไหม แม่ก็หน้าซีด กระชากแขน แล้วด่าว่าไปรู้มาจากไหน แม่ดุแล้วอาละวาดเลย เออ ยายมึงให้กูทำ คิดว่ากูอยากทำเหรอ ตอนนั้นท้องโตต้อง 6-7 เดือนแล้ว แล้วมึงไปรู้มาจากไหน ใครบอก เรื่องนี้ไม่เคยมีใครรู้ ฝ้ายก็เล่าไป แล้วแม่ก็นั่งร้องไห้ไม่พูดไม่จา กระทั่งเช้า แม่ก็ไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับพี่ชายของฝ้าย เนื้อคู่ A B C เป็นเพื่อนกันตามประสาสาวๆที่ไปได้ยินได้ฟังอะไรมา ก็จะเอามาเล่าสู่กันฟัง โดยเฉพาะความเชื่อต่างๆ ครั้งนี้ก็เช่นกัน บีได้เอาเรื่องการปอกเปลือกแอปเปิลหาเนื้อคู่ โดยเขาเล่ากันมาว่า หากใครอยากเห็นหน้าเนื้อคู่ ตอนเที่ยงคืนให้จุดเทียน แล้วนั่งหน้ากระจกและปอกเปลือกแอปเปิลแบบฝรั่ง คือถอยมีดเข้ามาหาตัว โดยไม่ให้เปลือกแอปเปิลขาด เอทำท่าไม่เชื่อ แต่พอกลับไป เอกลับลองทำดู พอเที่ยงคืนก็ปอกแอปเปิลไปเรื่อยๆ แต่ด้วยความไม่ถนัดทำให้เผลอโดนมีดบาดมือ เอเลยอารมณ์เสียแล้วไปนอน คืนนั้น เอฝันว่ามีผู้ชายร่างใหญ่โตมา featuring กับเธอ แต่เธอก็ดูรักผู้ชายคนนั้นมาก ทั้งที่ผู้ชายคนนั้นน่ากลัว และหลังจากนั้นเธอก็จะฝันแบบนี้ทุกครั้ง จนเพื่อนเริ่มเห็นความผิดปกติ เอซูบผอมและโทรมมาก เพื่อนเลยถามว่าไปทำอะไรมา เอยอมเล่าให้ฟัง ด้วยความเป็นห่วง เพื่อนจึงบอกให้เอไปทำบุญ แต่เอก็ไม่มีเวลาไป จนปล่อยเวลาล่วงเลยไป จนเอเสียชีวิตในที่สุด จิตที่ยังหลงเหลือของเอ ยืนมองร่างตัวเองที่นอนทางขาอยู่บนเตียง ลักษณะเหมือนคนกำลังมีอะไรกับใคร เอมองร่างตัวเองอย่างเศร้าสร้อย แต่อยู่ๆก็มีผู้ชายมาจูงเอออกไปในภพภูมิที่ดี เขาคงเป็นเนื้อคู่ของเธอ โต๊ะเครื่องแป้ง เข็มเป็นคนชอบซื้อของโบราณมาแต่งบ้าน วันหนึ่ง เข็มได้โต๊ะเครื่องแป้งโบราณมา เข็มชอบมาก ก็เลยเอามาไว้ในห้องนอน โดยตั้งไว้ที่ปลายเตียง แล้วเข็มก็เห็นว่าหวีของตัวเองจะมีผมพันอยู่เยอะผิดปกติ ทั้งที่แกะออกอยู่ทุกวัน จนวันหนึ่ง เข็มตัดสินใจไม่หวีผม แต่เอาเส้นผมทุกเส้นออกจากหวี วันต่อมาก็ยังมีเส้นผมพันหวีอยู่เหมือนเดิม เข็มเริ่มแปลกใจ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เข็มฝันไปว่าตัวเองตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วมีผู้หญิงใส่ชุดไทยมานั่งหันหลังให้ที่ปลายเตียง พอมองไปที่กระจกโต๊ะเครื่องแป้ง ก็เห็นหน้าของผู้หญิงคนนั้นไม่มีตาดำ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆหวีผมที่ยาวมากของเธอ เช้ามาเข็มเล่าเรื่องนี้ให้แฟนฟัง แฟนเป็นห่วงเข็มจึงมานอนด้วย และได้เอากระดาษหนังสือพิมพ์ไปปิดกระจกโต๊ะเครื่องแป้งนั้น แล้วถอดพระที่ตัวเองใส่อยู่ให้เข็มใส่ คืนนั้นทั้งคืน เข็มนอนหลับสบาย แต่พอตื่นเช้ามา กลับไม่เจอแฟนนอนอยู่ด้วย จึงเดินออกจากห้องไป มองเห็นแฟนนั่งกอดเข่าตัวสั่นอยู่มุมบ้าน แฟนเข็มเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยโบราณนั่งหวีผมอยู่ปลายเตียงและค่อยๆหันหน้ามามองแฟนเข็มโดยที่ตัวไม่ได้ขยับเรียกว่าหันมาแต่ตัวและตากลวงโบไม่มีลูกตาเข็มจึงเอาโต๊ะเครื่องแป้งนั้นไปถวายวัด บ่อน้ำ ตอนที่ปอนเป็นเด็กปอนได้มีโอกาสได้ไปงานวัดโดยตอนใกล้จะค่ำๆเพื่อนๆก็ชวนกันเล่นซ่อนแอบ โดยปอนก็ได้เป็นคนไปแอบเพื่อนคนที่หาก็หันหน้าเข้าต้นไม้แล้วนับก่อนออกตามหาเพื่อนๆ ปอนเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งไปทางหลังวัดแล้วลงไปในบ่อน้ำที่ถมดินแล้วปอนจึงตามลงไปแล้วบอกให้น้องผู้หญิงคนนั้นปิดฝาบ่อไว้เพื่อนจะได้หาไม่เจอแล้วบอกว่าเพื่อนคงตามไม่เจอแล้ว แล้วก็ถามน้องผู้หญิงคนนั้นว่าชื่ออะไร เธอก็บอกว่าชื่อทับทิมสองคนคุยกันไปเรื่อยๆจนปอนเผลอหลับไป ตื่นมาอีกทีก็มืดสนิทปอนจึงพูดว่ามืดแล้วเพื่อนๆคงหาเราไม่เจอแล้วแหละออกไปกันเถอะ แต่ไม่มีเสียงตอบปอนจึงเปิดฝาบ่อขึ้นก็พบว่าตัวเองอยู่ในบ่อคนเดียวจึงรีบออกจากบ่อไป พอวิ่งเข้าไปที่วัดก็ได้ยินเสียงพ่อแม่เรียกแม่หันมาเห็นปอนก็วิ่งเข้ามากอดแล้วถามว่าไปไหนมา ปอนก็เล่าทุกอย่างให้ฟังสรุปปอนหายไป2 วัน 2 คืนเลยทีเดียวแล้วหลวงพ่อก็บอกให้ทุกคนเดินไปที่ป่าช้าหลังวัดแล้วไปหยุดที่โกศเก็บกระดูกของน้องผู้หญิงที่ชื่อทับทิมปอนเห็นก็ร้องไห้จ้าหลวงพ่อบอกว่าทับทิมตกบ่อน้ำตายมาหลายปีแล้วทางวัดจึงถมบ่อแล้วปิดฝาไว้ ทางผีผ่าน วารีกับเพื่อน3 คนได้หัวข้อทำรายงานโดยจะไปถ่ายทำวิดีโอประกอบกันที่วัดป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งไปกันตอนกลางคืนตอนนั้นก็3 ทุ่มกว่า ทางวัดค่อนข้างลำบากเพราะเป็นวัดป่าไม่ได้อยู่ในตัวเมืองวารีไปกับเพื่อน4 คนเป็นผู้หญิงทั้งหมดวารีนั่งหน้าคู่กันกับคนขับอีก2 สาวนั่งหลังพอดีวารีเห็นร้านค้าข้างทางโดยมีลุงแก่ๆยืนอยู่จึงบอกเพื่อนที่ขับรถให้จอดถามทางลุงคนนั้นทำหน้าแปลกแล้วถามย้ำว่าจะไปวัดกันหรอให้ขับตรงไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเจอแยกให้เลี้ยวขวาก็ไม่มีใครเอะใจอะไร สาวๆก็คุยกันเพลินตลอดทาง จนไปถึงสี่แยก มีป้ายเขียนว่าทางไปวัด โดยชี้ไปทางซ้าย สาวๆก็ลืมคำที่ลุงบอกว่าให้เลี้ยวขวา แต่ก็เลี้ยวไปทางซ้าย ตลอดทางก็เป็นป่ารกทึบ วารีมองเห็นผู้หญิงใส่ชุดดำเดินอยู่ข้างหน้า ก็คิดจะให้คนขับจอดถามทาง เพราะก็ขับมาไกลมากแล้วไม่ถึงสักที แต่ก็ต้องเปลี่ยนใจ เพราะคิดว่าผู้หญิงชุดดำนั้นคงมางานศพ และคงใกล้ถึงวัดแล้ว พอขับเลยผู้หญิงคนนั้นไป เพื่อนสองคนข้างหลังก็กรีดขึ้น จนวารีตกใจหันไปมอง เห็นเพื่อนก้มหน้ากอดกันแน่น ตนก็เริ่มใจไม่ดี และหันไปอีกที เห็นผู้หญิงชุดดำคนเดิม ยืนอยู่ข้างทาง และมองมาที่วารีตลอดเวลา วารีไม่กล้าบอกคนขับ เพราะกลัวว่าสติจะแตกจึงเงียบไป พอสักพักมองเห็นพระองค์หนึ่ง กวักมือเรียกเข้าไปในวัด เพื่อนวารีเล่าให้พระฟังว่า หันไปมองข้างหลังรถ เห็นเงาคนสองคนเกาะหลังรถอยู่เลยกรีด ส่วนวารีก็เล่าให้ฟัง แต่คนขับรถบอกว่าตัวเองไม่รู้สึกตัวตั้งแต่เจอลุงคนนั้นแล้ว ขับรถต่อมาได้ยังไงก็ไม่รู้ พระรูปนั้นจึงบอกว่า ทางที่มาเป็นทางผีผ่าน มีวิญญาณอยู่เยอะแยะ ใครหลงเข้ามาไม่รอดสักราย ยังดีที่พวกเรามีของดีในรถ เราตัดสินใจนอนในรถ เพราะเดี๋ยวก็เช้า พอเช้ามาก็ไปตามหาพระรูปเมื่อคืน แต่ปรากฏว่าทุกคนยืนยันว่าไม่มีพระที่ลักษณะแบบนั้น ผมต่อ แตนเรียนอยู่ปีหนึ่ง โดยพักอยู่หอกับเพื่อน พอดีวันหนึ่ง แตนกลับบ้านนอก แล้วฝนตกไฟดับ แม่เลยจุดเทียน แล้วตอนที่แตนนอนอยู่ แมวมาชนเทียนนั้นล้มใส่ผมแตน ทำให้ต้องตัดผมสั้น ตัวแตนไม่ได้เป็นอะไรมากมายกับการไว้ผมสั้น แต่แม่ของแตนไม่ชอบ จึงพาแตนไปต่อผมที่ร้านแห่งหนึ่ง ต่อผมมา แตนก็ชอบมาก เพราะผมยาว หอม พริ้วสวย แตนกลับมาสระผม ตอนที่สระเหมือนผมหลุดติดมือมาหลายกระจุก แต่พอดูดีๆ มันก็ไม่ได้หลุด แล้วบางทีตอนสระผมก็รู้สึกว่าเหมือนมีมืออีกมือมาช่วยสระอยู่ตลอด แต่แตนไม่คิดอะไร คิดแค่คงเพราะยังไม่ชิน จนกระทั่งไปนอน แตนก็รู้สึกเหมือนมีคนมากระตุกผมอย่างแรง จนเพื่อนถามว่าแตนละเมอหรอ ทำไมกระตุก คืนต่อมาก็เป็นอีก คราวนี้กระตุกแรงมากจนเจ็บร้าวหนังหัว แต่แตนก็พยายามคิดว่าคงเป็นเพราะนอนทับผม คืนที่3แตนต้องสระผมอีก คราวนี้ผมที่ต่อมาหลุดออกมาจริงๆ 2-3 ช่อ จนแตนตัดสินใจแล้วว่าจะไปเอาออก เพราะเริ่มรู้สึกไม่ดี จนกลางดึกได้ยินเสียงเพื่อนกรีด แตนตกใจตื่น เพื่อนเล่าว่าตอนที่นอนอยู่เหมือนมีคนมานอนกั้นกลางระหว่างแตนกับเพื่อน แต่สายตาสั้นเลยไม่แน่ใจ ไปหยิบแว่นตามาใส่ก็ไม่เห็นใคร จึงลุกไปเข้าห้องน้ำ พอเดินไปเข้าห้องน้ำก็เห็นร่างผู้หญิงคนหนึ่งกำลังดึงผมออกจากท่อรูระบายน้ำ แล้วเอามาแปะๆที่หัวตัวเองที่ผมสั้นเกรียนเหมือนโดนตัดแบบไม่เรียบร้อย แล้วพึมพำว่า ผมของกู นั่นผมของกู เพื่อนรู้ว่าไม่ใช่คนเลยกรีด พอเช้าแตนรีบพาเพื่อนไปหาแม่และพากันไปวัด หลวงพ่อบอกว่าไปเอาของเขามา รู้ไหมเขาไม่ได้เต็มใจให้ แตนรีบถอดผมตรงนั้น แต่ก็ต้องตัดผมตัวเองออกไปด้วย เพราะถอดไม่ออก แล้วเอาผมถวายวัดไป ลองไหม โก้เป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง เขาพักอยู่ในหอพักแห่งหนึ่งที่ใช้ห้องน้ำรวม และโก้พักอยู่ชั้น3 ห้องน้ำจะแบ่งชายหญิง สองฝั่งอาคาร ทุกๆวัน โก้จะขึ้นห้องประมาณ3 ทุ่ม เขาจะเจอผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาสวย แต่แปลกที่ใส่ชุดเดิมซ้ำๆ และเดินสวยๆ ไปทางห้องน้ำหญิง โก้ก็เหล่มองตามประสาผู้ชายมองสาว ผ่านไป 4-5 วัน เจอตลอด โก้เลยตัดสินใจที่จะจีบ วันแรกก็ยิ้มให้ เธอก็ยิ้มตอบ วันต่อมาก็เลยตัดสินใจไปจีบ พอกำลังจะถามชื่อ ผู้หญิงคนนั้นก็พูดออกมาก่อนว่า ลองไหม โก้ก็คิดว่าผู้หญิงชวนเรื่องอย่างว่าก็ปฏิเสธไป พอวันหลังเจออีก ผู้หญิงคนนั้นก็ถามอีก ลองไหม ก็เลยถามกลับไปว่า ลองอะไร เธอก็ให้ดูที่มือ มีผ้าอะไรไม่รู้ ยื่นมาให้โก้ แล้วถามซ้ำๆว่า ลองไหม โก้เลยคิดว่าสติไม่ดีหรือเปล่า อยู่ดีๆก็มาทำแบบนี้เลยปฏิเสธ วันต่อมาโก้กลับดึกกว่าทุกวัน ไม่สวนทางกับเธอคนนั้น จึงคิดว่าคงคลาดกัน แล้วโก้ได้ยินเสียงคนไอ เหมือนขาดอากาศหายใจ ทุรนทุราย มาจากทางห้องน้ำหญิง โก้เลยเดินไปดู ตอนแรกไฟปิดอยู่ โก้ก็ไปเปิดไฟ แล้วเปิดห้องน้ำไปดูทีละห้อง จนไปถึงห้องสุดท้าย โก้เห็นผู้หญิงคนนั้นห้อยต่องแต่ง คอตัวเองผูกกับผ้าอยู่ แต่ยังดิ้นดิ้น โก้ตกใจจึงเข้าไปช่วย จู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็หยุดดิ้น โก้แหงนหน้าขึ้นไปมอง ผู้หญิงคนนั้นจ้องโก้ตาเขม็งแล้วถามว่า ลองไหม โก้ก็เป็นลมไปเลย มารู้ตัวทีหลังว่า ผู้หญิงคนนี้ประชดแฟน โดยการเอาผ้าม่านที่ห้องมาผูกคอ แต่ดันพลาดดับจริง พอแฟนรู้ก็ย้ายหนีไปแล้ว ไม้ถูพื้น ก๊อฟไปดูหนังรอบดึกกับเพื่อน แล้วหนังจบเกิดปวดท้องขึ้น ก็เลยแวะเข้าห้องน้ำ ซึ่งมีอยู่ 7-8 ห้อง ก๊อฟไปเข้าห้องเกือบสุดท้าย เพราะห้องสุดท้ายเป็นห้องเก็บอุปกรณ์แม่บ้าน ตอนเข้ามา ก๊อฟก็เห็นแม่บ้านออกจากห้องนั้นพอดี ก๊อฟทำธุระไป ตาก็จ้องมองมือถือ เล่นเกม เพื่อนก็รออยู่ข้างนอก แต่ตอนนั้นไม่มีใครเข้าห้องน้ำ เพราะก็เที่ยงคืนกว่า หนังรอบดึกจบ แต่ก๊อฟได้ยินเสียงคนเดินไปมาหน้าห้องน้ำ ก็คิดว่าเป็นป้าแม่บ้าน ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร จนสักพัก ปกติห้องน้ำตามที่สาธารณะจะมีช่องใต้ประตูประมาณคืบหนึ่ง ก๊อฟก็นั่งเล่นเกม ตาก็มองแต่จอ แต่ปลายตาก็เห็นเหมือนมีไม้ถูพื้น ถูผ่านช่องใต้ประตูเข้ามา ก็คิดว่าแม่บ้านทำความสะอาด แต่ทำบ่อยมาก มาถูที่ห้องที่ก๊อฟนั่งอยู่บ่อยเกินไป ก๊อฟเลยละสายตาจากจอมือถือมามอง แต่มันไม่ใช่ไม้ถูพื้น มันคือเส้นผมยาวๆ ถูไปถูมา พลุบพลุบโผล่โผล่ก๊อฟเริ่มสติแตก แล้วจู่ๆก็มีศีรษะผู้หญิงคนหนึ่งพุ่งลอดเข้ามาจ้องที่ก๊อฟ ก๊อฟกรี๊ด เพื่อนๆเข้ามาดู ก๊อฟก็รีบเปิดประตูนี้ออกไปทั้งๆที่ยังไม่เสร็จธุระ แม่รำพึง วัดโพแตงใต้ของอยุธยา มีความเก่าแก่และผีดุมากมากจนพระเณรยังไม่กล้าจำพรรษา วัดโพแตงใต้ มีศาลเจ้าแม่รำพึงที่เฮี้ยนชนิดที่ว่ากลางวันแสกๆยังอุ้มลูกออกมาเดินเล่นมีวัยรุ่นลองของมากลางมุ้งมานอนหน้าศาลราวๆตีหนึ่งกำลังจะเคลิ้มหลับได้ยินเสียงคนเดินที่หัวนอนคิดว่าเป็นเด็กวัดมาแกล้งก็รอจังหวะให้เดินเข้ามาใกล้ๆเตรียมไม้ไว้กะจะฟาดให้หัวแบะ พอเสียงเดินมาหยุดที่หัวก็เงื้อไม้ขึ้นจะฟาดแต่พอเปิดมุ้งออกมากลับเจอผู้หญิงผมยาวหน้าบวมเน่ากำลังจะเข้ามาทำท่าจะบีบคอพอใช้ไม้ฟาดก็เหมือนฟาดลมฟาดแล้งฟาดยังไงก็ไม่โดนแล้วก็หายไป วัยรุ่นคนนั้นเล่าให้เพื่อนๆฟังมีเพื่อนคนหนึ่งชี้ไปทางเมรุเผาศพทุกคนมองตามเห็นผีตนนั้นไปนั่งอุ้มลูกอยู่บนเมรุนั่นเองความเป็นมาของผีตนนั้นคือชื่อรำพึงเป็นสาวท้องแก่ที่เขาเอาร่างมาเผาที่วัดโพแตงใต้นี้ แล้วด้วยความผิดพลาดของลุงที่เป็นสัปเหร่อที่เผารวมกันทั้งแม่ทั้งลูกตามความเชื่อเขาไม่ให้เผารวมกันต้องพาเอาลูกออกมาก่อนถ้ามีอะไรเกิดขึ้นลุงจะรับผิดชอบทีนี้ผีรำพึงเฮี้ยนจนพระและลูกวัดอยู่ไม่ได้ ลุงก็รับผิดชอบด้วยการจะเอาไปถ่วงน้ำปรากฏว่าเรือล่มหาร่างไม่เจอแต่ชาวบ้านบอกว่าคงโดนจระเข้ลากไปกินแล้วกระทั่งผีรำพึงมาสงบตอนที่หลวงปู่สดมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดนั่นเอง และนี่ก็คือ เรื่องราวทั้งหมด
Chili chili bom หลับตาจะร้องไห้เร็วใครบางคนเดินผ่านหน้าต่างและมาเคาะที่ประตู